มาทำความรู้จักกับโปรตีนในอาหารกันนะคะ ไข่สองฟองมีโปรตีน สิบ กรัม เต้าหู้ หนึ่ง หลอดมีโปรตีนประมาณ สิบหก กรัม ถั่วแระญี่ปุ่น หนึ่งร้อย กรัม มีโปรตีน สิบเอ็ด กรัม ในขณะที่ถั่วแดงกับถั่วอัลมอนด์ ร้อย กรัม ให้โปรตีนถึง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กรัม ส่วนผักที่มีโปรตีนอยู่ก็จะมีบรอกโคลี ถั่วลันเตา ร้อย กรัม ให้โปรตีนถึง สาม กรัม จะเห็นได้ว่าในคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ เราก็สามารถมาทานไข่เต้าหู้ ถั่วบางชนิด แล้วก็ผักบางชนิดเพื่อเสริมโปรตีนในอาหารได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปรตีนในนมกันบ้างค่ะ นมจืดกล่องหรือนมถั่วเหลือง หนึ่ง แก้วหรือ หนึ่ง กล่องมีโปรตีนประมาณ เจ็ดถึงแปด กรัม ในขณะที่โยเกิร์ตจะให้โปรตีนน้อยลงมาหน่อย ถ้าต้องการโปรตีนสูงจริงๆ อาจจะต้องทานนมโปรตีนสูง ซึ่งอ่านปริมาณโปรตีนได้ที่ข้างกล่องค่ะ เนื้อสัตว์ในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม มากที่สุดก็คือเนื้อไก่ รองลงมาก็คือปลาแซลมอนหรือเนื้อหมูนะคะ ปลาทูน่ากระป๋องก็ให้ปริมาณใกล้เคียงกัน ส่วนมากที่สุดก็จะเป็นโปรตีนเกษตรค่ะ ที่สำคัญคือถ้าเราหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม เราก็ต้องการโปรตีน ห้าสิบ กรัมต่อวัน หรือ หนึ่ง กรัม per กิโล per day และเราก็ควรจะต้องออกกำลังกาย และพักผ่อนให้เพียงพอถึงจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันและกล้ามเนื้อได้ดีค่ะ เช่นเคยนะคะ สามารถติดตามหมอได้ในเพจ Rehab Your Life Channel DrAnnPlanet และในรูปแบบของหนังสือนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆค่ะ บ๊ายบาย